โรงเรียนบ้านโนนทะยุง ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ยึดหลักธรรมาภิบาล ภายใต้แนวทางของความพอดี ความมีเหตุผล และมีการเตรียมความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ อยู่เสมอ การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนทะยุง ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ควบคู่คุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรม ในการดำรงชีวิตสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขและที่สำคัญ ทางโรงเรียนนั้นจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ สาม ห่วง สอง เงื่อนไข และ สี่ มิติ โดยได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารจัดการตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามองค์ประกอบ สี่ ด้าน คือ หนึ่ง ด้านนโยบาย ทางโรงเรียนได้กำหนดทิศทางการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน ไว้ในวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของโรงเรียน เพื่อพัฒนาโรงเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง ด้านวิชาการ โรงเรียนมีแผนงานโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นกระบวนการ โครงงาน เช่น การทำหน่อไม้ดอง การปลูกพืชสมุนไพร การปลูกผักปลอดสารพิษ เลี้ยงไส้เดือน การเพาะเห็ด การเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ การทำน้ำยาล้างจาน ทำให้ผู้เรียนนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี สาม ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผนการบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักความพอประมาณ และได้ดำเนินการตามแผน พร้อมทั้งติดตามผลการดำเนินงาน และนำผลการติดตามมาพัฒนาปรับปรุงให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง สี่ ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการบริหารอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการประสานสัมพันธ์กับชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อสร้างเสริมคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน ด้านที่สอง ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านโนนทะยุงได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยโรงเรียนได้ดำเนินการตามองค์ประกอบทั้งสี่ด้าน คือ หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตาม ประเมินผล เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สอง การบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยโรงเรียนได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม สื่อและแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้จัดทำ จัดหา พัฒนา และเผยแพร่แหล่งเรียนรู้ ทั้งในและนอกสถานศึกษา เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ การวัดและประเมินผลกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้จัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลายและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการรายงานผลและนำมาปรับปรุงพัฒนาในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อยู่เสมอ ด้านที่สาม ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ดำเนินการครอบคลุม สาม องค์ประกอบดังต่อไปนี้ หนึ่ง การแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีแผนงานแนะแนวเพื่อสนับสนุนการดำรงชีวิตที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดกิจกรรมแนะแนวให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการวางแผนชีวิตของตนเอง ในส่วนของระบบดูแลช่วยเหลือ โรงเรียนได้ดำเนินการตามกรอบแนวทาง เพื่อช่วยเหลือผู้เรียนให้สามารถแก้ปัญหาและพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสม สอง กิจกรรมนักเรียน โรงเรียนมีแผนโครงการที่ส่งเสริมการจัดกิจกรรมนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักคุณค่าของความพอเพียง โดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนจัดทำชุมนุมเพื่อพัฒนาผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม กิจกรรมสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทั้งในโรงเรียน ชุมชน และสังคมตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จะเห็นได้ว่า โรงเรียนบ้านโนนทะยูง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง เป็นโรงเรียนที่ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเต็มรูปแบบ และในวันนี้ โรงเรียนของเราพร้อมแล้วในการก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะสร้างผลผลิตทางด้านวิชาการ ภายใต้ สาม ห่วง สอง เงื่อนไข และ สี่ มิติ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตลอดไป โรงเรียนบ้านโนนทะยูง ขอขอบพระคุณประธานกรรมการ และคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียงทุกๆท่านเป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณมากค่ะ